ช่วยด้วย สัตว์ประหลาดปลาหมึกยักษ์ ซวยแล้ว แมวอ้วน ข้ามองเจ้ามานานแล้ว วันนี้ได้ลิ้มรสสักที เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งงับสิ สำลียังไม่อยากเป็นอาหารหมึกยักษ์นะ โธ่ ชีวิต ใครก็ได้ ช่วยแมวอ้วนที ฮัลโหล เต่า เพื่อนรัก รีบมาช่วยที เฮ้ย ข้ามาติดแทน <laughs> งานนี้มีคนซวยเพิ่มแล้ว อย่าห่วงเลยเพื่อน เอ็งก็แค่เมนูพิเศษคืนนี้แหละ เอ้า หมึกยักษ์ ลองชิมนี่สิ สูตรลับหมึกสลบแน่นอน <laughs> เย่ หลับแล้ว ถึงเวลาของแมวอ้วน หมึกย่างแมวอ้วน รวยแล้วโว้ย หมึกย่างสำลี ใครอยากกิน เชิญต่อแถว